คันนะครับ วันนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับ
เอาละครับดึงแล้วนะครับผม
เดี๋ยว
จึงอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม คันโยคันโยนี่ครับ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับปลาอีสกนะครับผม โอ้โห ไหล มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์จะเล็กลงนะครับ ก็ไม่ได้ถ่าย2ตัวเนาะ ถ่ายไม่ทันนะครับนั่นโอ้โหแรงดีจริงๆ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะครับผมก็ มาหาตกปลานะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมเป็น ตกปลาบ่อนะครับผม ก็จะมาอยู่ที่บ่อหนองมโนรมนะครับผมก็อยู่ที่ ตำบลทองหลางนะครับผม อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็เพิ่งเปิดบ่อได้นะครับผมก็เสียค่าคันเข้านะครับ ก็วันนี้ก็ลงไป3คันนะครับผมเดี๋ยวมารอติดตามผลงานนะครับ ว่าจะได้แต้มไหมนะครับผม อันนี้จะเป็นตกหน้าดินนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็ทั่วๆไปนะครับไม่เน้นอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาบ่อนะครับผมแล้วก็ตะขอเบ็ดนะครับก็จะใช้เป็นตะขอใหญ่หน่อยนะครับหมายนี้นะครับเพราะว่า ปลาใหญ่เยอะนะครับผม เป็นปลาอีสกปลาตะเพียนปลาบึกปลาสวายนะครับแล้วก็ ไอ เขาเรียกว่า ปลาอะไรนะ ปลากระโห้นะครับ ไอตัวดีเลยตัวนี้ ขาดไปหลายคันนะครับผมก็ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับผม ก็จะใช้เป็นตะกร้อเล็กนะครับผม น้ำมันนิ่งครับน้ำมันไม่มีไหลก็ใช้เป็นตะกร้อเล็กนะครับ แล้วก็ ปลายเบ็ดตะขอนะครับผมจะใช้สายหลีดมัดนะครับผม เพราะว่าเสียวขาดนะครับ ถ้าเอ็นนี่ขาดแน่นอนนะครับผมมีแต่ปลาใหญ่นะครับผม เดี๋ยวไปรอดูผลงานนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพหมายนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมวันนี้อากาศ ไม่มีแดดนะครับเหมือนฝนตกนะครับนี่ก็ เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย
นี่ครับผมวันนี้ก็จะลงประมาณ3คันนะครับ นี่ครับ ลงแค่3คันนะครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับ นี่นะครับบ่อก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เราจะอยู่ฝั่งต้นกล้วยนะครับ ลมก็เชิงแรงนิดๆ นี่ ครับไกลๆดูนะครับ โอ้ครับ ก็นี้ครับบรรยากาศที่เรามานั่งตกนะครับผม ปลาไม่กินก็หลับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงครับมีร่ม มีเก้าอี้มาอย่างดีครับหลับครับถ้าไม่กิน เอาละครับดึงแล้วนะครับผม ดึงแล้วไปแล้วไปแล้ว จึงอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม คันโยคันโยครับ ครับ เดี๋ยวไปตักปลาก่อน เย็น นั่น เฮ้ยหาอีกแล้ว เฮ้ย อีสกอีกแล้วครับอีสก มาออกมา ปึ๊บ มาแล้วครับมาแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู เฮ้ยมึงอย่าดิ้นเดี๋ยววะใจเย็น นี่มาแล้วครับนี่ครับ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับปลาอีสกนะครับผม สวยงามครับผมแจ่มแจ๋ว ดูไซส์นะครับดูไซส์นี่ ดูนะครับเดี๋ยวเอาไปลงกระชังครับผม บรรยากาศ ปลดกระชังก่อน ไป เอาไปลงกระชัง ไป แฟบ สายโชคเว้ย สายยังไม่เอา
ครับใส่มาเรื่อยๆครับเนี่ย
ตรงไหนป้าดิ
เอาไหนล่ะ
โอ้โห โอ้ไหลวะเนาะ
ไหลออก
มันวิ่งมันสายมันวิ่งย้อนมา วัดไปโดนดอกแต่ว่าสายมันย้อนมานี่นะ
ตกกันนี่แหละ
สายซก ครีมสกนะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอ้ยอย่าดิ้น ตัวหน่อยกว่าเขาวะ เฮ้ย มาอันนี้โอ้ น่าจะไข่วะอ้วนตุบเลย โอ้โหดูนะครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม นี่ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์จะเล็กลงนะครับ สุดยอดดูนี่ อ่ะเปิดกระชังนะครับผม มาอีกแล้วนะครับผม ปลาอีสกไซส์สวยอีกแล้ว อ้วทองได้หนักกว่านี่ ต้น
ไม่ได้รุ่นดอกเลย
วัดที่จะอีสกขึ้นมากัน เป็นตอนนี้ปลากันเนาะ วนไปเมื่อกี้เนาะ เอาละครับผมก็หมดเวลาแล้ว เตรียมเก็บอุปกรณ์นะครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูผลงานครับวันนี้ ได้สักกี่ตัว ดูผลงานก่อนนะครับ น่าจะประมาณ4ตัวนะครับนี่ อ๋อดิ้น4ตัวนะครับนี่4ตัวนี่ โอ้ปลาอีสกนะครับ ปลาอีสกอย่างเดียวเฮ้ยปลาอีสก3ตัว แล้วก็ปลากระโห้ ปลาอีสก3ตัวนะครับแล้วก็ปลากระโห้1ตัวนะครับได้4แต้มนะครับวันนี้โอเคครับ เตรียมตัวเก็บนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเทข้างบนเลย ได้4แต้มนะครับ4แต้ม เทออกเลย เทครับเดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ย นี่ อีสกนะครับนี่อีสก นี่นะครับอันนี้ปลาอีสกอันนี้ก็อีสกนะครับ อันนี้ก็อีสกนะครับผม นี่ครับ ได้4แต้มอันนี้ปลา กระโห้นะครับ
ก็ไม่ได้ถ่าย2ตัวเนาะ ถ่ายไม่ทันนะครับนั่นโอ้โหแรงดีจริงๆ โอ้โหตีลังกา เอ้าโอ้โหนึกว่าไก่ชนนะครับ แหม เอาอีกรอบเด้อ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาใส่ถุงปุ๋ยนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็นั่นโดดเป็นไก่ชนอีกแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์กลับบ้านนะครับเย็นละนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผม เอา แรงดีไปฮะ เดี๋ยวก็จับลงหมอซะดอกนี่ เอาดู
กินกันแล้ว
เอากินกันแล้วเอา สมพอ